อ่ะแต่ มีอีกไหมมีให้ลุ้นอีกไหมเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนอ่ะ ไม่เคยเปิด เอาแบบลีลาหรือไม่ลีลาดีฮะ ผมอยากได้ไอ้แพ็คนี้มากเลย มัน สี่ร้อย นะฮะ อยากสุ่มมากเลยเนี่ย แต่คือ drop drop rate คือมันน้อยมากๆ rate มันน้อยมากเลยอ่ะ ไหนเอ่ย อ่านี่กล่องสัตว์เลี้ยง นี่ดูเปอร์เซ็นต์สิ กว่าจะได้ไอ้ไอ้ที่มันแบบว่า หกพัน กว่าบาทใช่ไหมครับพันบาทนี่คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ น่ะ จริงๆอ่ะผมสุ่มอ่ะก็อยากได้สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวมันน่ารักมากเลยนะ แค่มัมมี่หรือว่าไอโมเล่ที่เป็นตัวอ่าเขาเรียกว่าตัวตุ่นก็น่ารักแล้ว ใช่ไหม อืมไอ untrain option อีกอันนี้ สองร้อย กว่า M เลยโมเล่มี mantis กระต่ายเอ้ยโอ้โห มันน่าสุ่มมากๆนะครับ โอเค อ่ะ ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะ เดี๋ยวเรามารีออฟสัตว์เลี้ยงเพื่อเรียกดวงกันก่อนนะกันนะ ตอนนี้นะครับสัตว์เลี้ยงของผม สัตว์เลี้ยงของผมนะ มันมีออฟดีๆแค่อันเดียวนั่นก็คือ crit damage สองเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมคิดว่า สองเปอร์เซ็นต์อันนี้มันน้อยเกินไปนะครับ ผมจะรีแล้วผมจะออฟใหม่นะครับห้าอันนี้ เพราะว่าที่รีตอนนี้มันถูกมากๆเลยนะครับ ที่รีมันตกประมาณ สาม เอ็ม เองอะราคามันลงแบบหนักมากนะครับทุกคน เนี่ยราคามัน สาม เอ็ม เองอะทุกคนมันน่ารีไหมมันมันน่ารีเล่นดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มรีออฟสัตว์เลี้ยงก่อนหน้ามันน่าสุ่มเล่น โอเคฮะ มา untrain มาเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บ อ่า ทั่วไปนะครับ กด untrain นะครับ เพื่อเป็นการรีออฟอันนี้นะ ตรงนี้จะหายไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้าถ้าอันนี้มันแพงเนี่ยผมจะไม่ทำนะ แต่ว่ามัน สาม เอ็ม เองมันน่ากดเล่น โอเค พร้อมนะครับ ไปครับ อ่า รีเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ option ของสัตว์กันนะครับ วิธีการใส่ก็ง่ายมากนะ เราก็แค่มี Frost Claw ขั้น high แล้วก็มาอัปเกรดที่ตัวที่ อาร์ เอ็น พี ซี Aqua Alchemist เนาะ อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ มาดูกัน มันถูกอ่ะ มันน่ารีทำมากนะครับ คือได้ max cri หรือว่า crit rate สักอันหนึ่งเนี่ย ยิ้มแล้วนะ ยิ้มแล้วนะ จริงๆ นะครับ ไป คือได้ max cri หรือว่า crit rate สักอันหนึ่งเนี่ย ยิ้มแล้วนะ ยิ้มแล้วนะ จริงๆ โอ้ย ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน โอ้โห คา stream ไปหนึ่งทีนะครับผม เออ สงสัยสงสัยเป็นเป็นเพราะว่าเจน้ำเขา donate เพชรมาให้สามร้อยเพชรนะครับผมเจน้ำการค้านะ ใครสนใจไปเติมได้นะครับ อ่ะ เฮ้ย ได้ได้เฉยเลยอ่ะ bug ของโลกจะชัด อันแรกเลยเนี่ย สุดยอด ถ้ารีไปขายนี่คือกำไรเลยนะ เวลห้าใช่ไหมเวลห้าเวลห้าหูร้อยเจ็ดสิบเพชรเองอะคือตอนนี้ใครอยากทำผมแนะนำให้ทำนะ เพราะว่ามันแค่สาม สาม เอ็ม เอง โอ้ย เสียงสั่น <laughs> โอเคครับ ก็ดวงมาแล้วใช่ไหมดวงมาแล้วเดี๋ยวผมจะจัดอันนี้เลยนะครับ เอาแบบ เอาแบบเรียบๆทีละอันแบบว่าแพงๆ แต่ว่า อ่าลุ้นๆ หรือว่าจะเอาเป็นแบบสิบกล่องทีเดียวไปเลยนะครับ ก่อนจะไปลุยนะ อันนี้ผมมีเพชรฟรีนะฮะ เพราะว่าเจน้ำการค้าเนี่ยเขาให้มานะครับ ให้มาเขาสั่งลุยเลย เอ้ย เอาเลยแพ็คนี้นะครับ จัดไปหนึ่งทีเนี่ยมีโอกาสได้แน่นอน อ่า สั่งมาอย่างนี้ก็ จัดไปนะครับ ร้านเจน้ำการค้า ใครสนใจเติมได้เลยนะครับ มา ปึ๊บ ไป อ๋อมีมีให้ลุ้นอีกอ่ะแต่ มีอีกไหมมีให้ลุ้นอีกไหมเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนอ่ะ ไม่เคยเปิดฟืบ อ๋อ เฮ้ย มีสี่อันที่น่าลุ้นฟอกไตด่วนอันนี้คือเกลือใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวดิยังไม่ได้เปิดโอ้โห สีเขียวดีอ๋อโอเคไปอันนี้อะไรอืม untrain ธรรมดา สาม เอ็ม นะครับ สาม เอ็ม ธรรมดานะครับ เราต้องโยกมาทางนี้ครับเพื่อให้มันแบบว่าสลับของแล้วมันจะแบบว่าแล้วปั๊บเปิดอันนี้ untrain เหมือนกันนะครับไม่ต้องลุ้นไปอันที่สอง untrain โอ้กี่ M แล้วเนี่ยสาม หก เก้า สิบ เอ็ม แล้วนะครับสิบสอง เอ็ม นะครับ ปึ๊บเอ้ยอะไรเนี่ย หนึ่งพันโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากดแล้วเราไปฟาร์มผมชอบฟาร์มสัตว์สัตว์เลี้ยงมากนะทุกคนผมชอบฟาร์มสัตว์เลี้ยงมากนะครับปึ๊บ ไอ อันนี้ อะไรอ่ะอ๋อเปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยงโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น critical ring บวกสามนะฮะเดี๋ยวคนจะได้งงกันเวลาแบบลงดัน <laughs> ถ้าเห็นสีทองเรืองแสงคุ้มสุดครับถ้าเขียวเกลือโอ้โอ้โหจบเลยสีเขียวเกลือเหรอปุ๊บ เกลือใช่ไหมโอ้โหทุกคนจบเลยนะ อ่าอือฮือ อันสุดท้าย ไป เอ้ยได้สัตว์ใหม่มาแมติสเลเวลห้าเอ้ยนี่ไงเดี๋ยวใส่ orb เลยนะเมื่อกี้ได้แม็กคีมาแล้วนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องกดใส่ก่อนปะถึงจะ off ได้หรือเปล่าโอเคกดเปิดไปเลยดีกว่านะครับไม่ต้องอะไรมาก นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาสุ่ม orb อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับในงบสิบรอบแล้วกันนะครับเปิดสิบรอบไปตัดเลี้ยงนะครับเอาแม็กคีแบบนี้นะครับ ไปแม็กมาอีกรอบหนึ่ง แม็กเฮ้ย critical rate ทุกคนเฮ้ยผมจะดวงดีเกินไปแล้วนะไม่ได้นะอย่างเงี้ย <laughs> ไปก่อนนะฮะรักทุกคนนะครับรักทุกคนที่เข้ามาพูดคุยเลยนะครับผม ไปก่อนนะ ฝันดีนะครับผมสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะครับเดินทางปลอดภัยนะใครที่กลับไปหาพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดนะครับไปแล้วขอให้มีความสุขนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย